บัตรประชาชนเด็กทำได้ตั้งแต่กี่ขวบ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดดาวให้zeeด้วยนะ อย่างแรกเลยเด็กจะต้องมีอายุ เจ็ด ปีบริบูรณ์ มีสัญชาติไทย แล้วก็มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านด้วยค่ะ ถ้าน้องมีเงื่อนไขครบทั้ง สาม ข้อนี้นะคะ พาน้องไปทำได้เลยที่สำนักงานเขต หรือที่ว่าการอำเภอทั่วประเทศได้เลยค่ะ แล้วอย่าลืมเอาเอกสารไปด้วยนะคะ เอกสารอย่างแรกที่ต้องเตรียมไปเลยคือสูติบัตรหรือว่าใบเกิดของน้องค่ะ ทางที่ดีเนี่ยเอาตัวจริงไปเลยค่ะ เพราะว่าบางที่เนี่ยใช้เป็นตัวจริง บางที่ใช้เป็นสำเนาเนาะ ใช้ตัวจริงมั่นใจที่สุดค่ะ อย่างที่สองก็คือสำเนาทะเบียนบ้านที่มีชื่อเด็กอยู่ค่ะ อย่างที่สามนะคะ คือสำเนาบัตรประชาชนของพ่อหรือแม่นะคะ ของคนใดคนหนึ่งก็พอค่ะ หรืออาจจะเป็นสำเนาบัตรประชาชนของผู้ปกครองตามกฎหมายของน้องก็ได้ค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ถ้ามีการเปลี่ยนชื่อของเด็กหรือของผู้ปกครองเนี่ย ก็อย่าลืมนำใบสำคัญการเปลี่ยนชื่อมาแสดงด้วยนะ เตรียมเอกสารให้พร้อมจะได้ไม่